ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย
มหาวิทยาลัยนานาชาติแสตมฟอร์ด วิทยาเขตหัวหิน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จัดพิธีโยนหมวกปริญญาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีดร.หยุ่นหลินยาง ผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร พร้อมคณาจารย์และบุคลากรร่วมแสดงความยินดี กับผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี โทเอก หลายสาขาวิชาชีพ อาทิบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ร่วมแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี โทเอก ในหลากหลายสาขา อาทิบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การจัดการธุรกิจการบิน รัฐประศาสนศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สำหรับผู้ที่ได้รับเกียรตินิยมสองคนก็ได้กล่าวขอบคุณคณาจารย์ที่มอบความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เสริมทักษะให้ผู้เรียนพร้อมเข้าสู่สายอาชีพได้อย่างมั่นใจ พิธีโยนหมวกปริญญาถือเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นสัญลักษณ์การก้าวสู่ความสำเร็จ และความภาคภูมิใจของบัณฑิตในแต่ละรุ่น ส่วนพิธีมอบปริญญาบัตรอย่างเป็นทางการทั้งสามวิทยาเขตรวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา พร้อมร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ สามสิบ ปีของการก่อตั้งมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดในประเทศไทยด้วย
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย กับดิฉัน เบญจมาศ อักษรวิทย์